ไหน สวัสดีครับกรุณากด follow ติดตามสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะวันนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย
ค่ะ
สบายๆอยากจะบรรจุข่าวสารให้ครบถ้วนโดยเฉพาะกลุ่มก้อนเรื่องการเมือง
ค่ะ
แล้วทิ้งท้ายเรื่องประตูอะไรวะ ใช่ไหม
ประตูเมียหลวง
ฮะ ใช่ไหม
ปิดประตูตีแมวเลยอะ อย่างนั้นน่ะ
เออประหลาดจริงๆ
ใช่
อ่ะ ลาไปตรงนี้แหละท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
อุ้ยอะไร อะไรมีอะไรเนี่ย คำเชิญ คืออะไร ช่วยกดติดตามสักนิดหนึ่ง กดไลค์ก็ได้ ไอ้ที่เสียเงินไม่ต้อง ไม่ต้องส่งที่เสียเงินมาไม่ต้องส่ง
ค่ะ
ใช่ไหม
คุณผู้ชมส่งดอกกุหลาบ ส่งหัวใจมาเต็ม
คือท่านผู้ชมจะไม่ยอมไปไหนเลยจำนวนไม่ลดเลยถ้าน้องไบร์ทไม่ร้องเพลงเขาบอก
โอ้ยไม่
ฮะ
ตึงดึง ตึงดึง
อะไรวะ
ชาวนากับงูเห่าไงคะ
อ๋อ พี่อีทเหรอพี่อีทเหรอ
ใช่ไหมใช่ ตึงดึง ตึงดึงจริงๆต้องหัวนิดนึงอย่างงี้
เอาสิอ่ะ อ่าอ่า ต้องโยกหัวด้วย
ตึงดึง ตึงดึง
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆ ใช่ไหมถามเต้ยดิ
ฮะ
พี่อีทแกทำท่านี้ ใช่พี่ยุทธลองพี่ยุทธลองดูสิคะ
ยังไงนะอีกที
พี่ยุทธลองดูไว้ถือให้
ทำไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้พี่ทำไม่ได้เลย
พี่ยุทธลองดู
พี่ทำไม่ได้เลย
เดี๋ยวไว้ลองให้ อ่ะพี่ยุทธ
ไม่พี่พี่ประกอบให้
ตึงดึง ตึงดึง พี่ยุทธลองทำดูสิคะ
ทำไม่ได้หรอก
ถ้าพี่อีทอ่ะ
ไม่ พี่เป็นอยู่แล้ว
เป็นตัวตึงอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อ่ะไหนต้องไปลองสิ
ตึงดึง ตึงดึง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง
ส่งลูกศรปักหัวใจมาเลย
ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย
อืม
สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยง โดยไม่รู้ สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลให้ความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตาย ด้วยพิษงู
แต่เพลงนี้ตอนจบนี่ชาวนาตายนะ
ใช่ ตายเพราะโดนงูฉก งูเห่าที่เอามาเลี้ยงอ่ะ
อืม
ฉก แล้วชาวนาก็ตาย
เหรอ
มันเลยชื่อชาวนากับงูเห่า
อ๋อ
สงสารงูเอามาเลี้ยงปรากฏงูฉก
อ๋อ
ชาวนาตายเลย
น้องไบร์ทอยากจะไปสัมมนาก้าวไกลไม่พี่จะฝากไป
<laughs> แล้วไปร้องเพลงเนี้ยเหรอ
ไม่สัมมนาไม่มีอะไรเขาก็อบรมสสมาเราไปสังเกตการพี่ฝากน้องไปไหม ฮะ
<laughs> ไม่ไปกลัว
ไม่พี่สามารถฝากได้นะ
กลัวได้ร้องเพลงคู่คุณโลม
ไม่กลัวธนาธรเหรอ
โอ้คุณธนาธร คุณธนาธร
ลมหนักกว่าใช่ไหม ฮะ
ใช่ค่ะ ตึงดึง ตึงดึง
พอแล้ว มาตึงนึงตึงนึงอะไร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ